ร้านนี้พ่อผมมานั่งเป็นประจำ อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ข้าวสวยเรียงเม็ด เหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ คุณพิรมนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ อร่อยทุกอย่าง
เมนูครับ
ผมรู้ว่าเมนู ผมไม่โง่หรอก
ขอบคุณค่ะ
อ้าว กลับหัวอีก ฮ่าต้องให้กลับด้าน มีอาหารว่างไหม
มีครับ ขอแนะนำเป็นเกาลัดอีสานครับ
เการักอีสาน คืออะไร
เม็ดมะขามคั่วครับ
เอามาเคี้ยวให้ฟันผมแตกหรือไง เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมสั่งให้ น้อง มีสเต็กปลาไหม
มีครับผม
มีปลาอะไรบ้าง
เอ่อ มีปลาสลิด ปลากระโห้ ปลาแซลมอนครับ
งั้นเอาปลาแซลมอน สเต็กบ้าสเต็กบออะไร มีปลากระโห้ แทบไม่ต้องล้างจาน ไปตายอดตายอยากมาจากที่ไหนกันครับ มาอีกแล้ว
อ๋อไม่ละค่ะ พอละค่ะ
วายปีไหน
ปีที่แล้วครับ
ไป ไปไหนก็ไป จะไปปีไหนก็ไป ไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ฮ่า